กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปเยอรมัน เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้คุณแม่ก็ได้เข้าสวนเดิมเดิมพี่น้องค่ะ เขามาเฮ็ดหยังพี่น้องมื้อนี้นัดรถไถมาไถสวนเนาะสวนสามสิบไร่ของคุณแม่ปลูกสารพัดพันธุ์ไม้พี่น้อง มันมีทั้งไม้แดงไม้พะยูงเนาะเมื่อหกเดือนที่แล้วคุณแม่ปลูกต้นไม้พะยูงแต่ว่าอันพืชคุ้มเนาะมันคุ้มเนาะพี่น้องที่นี่มันหนาแล้งมันก็ จะเป็นการไถปรับปรุงดินนะพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าที่ว่ามันคุ้มอยู่นั่นมันสิใหญ่ หรือมันสิตายมันจะเหลือสักเท่าใดพี่น้อง คุณแม่ก็ อ่ายังบ่ทันได้รู้คือกันสิพาพี่พาน้องไปตามเบิ่งผลงานของคุณแม่ที่เฮ็ดมาหกเดือนที่แล้วพี่น้องไปนำกันไปทางพุ่นได้ยินบ่พี่น้องได้ยินรถไถมาบ่พี่น้อง อ่าเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วก็จะไปพี่น้องไปไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรถไถทางพุ่นเด้ หมองนี่ก็จะเป็นหมองปลูกทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนหนาแล้งของคุณแม่ ให้น้ำ แตกแขนงขึ้นมา แตกยอดแตกแขนงขึ้นมาเลี้ยงยากแท้ทุเรียน แต่ก็บ่เป็นหยัง ดูแลกันไปพี่น้องคะ รถเขาก็ลักไถมาฮอดนี่ มองนี่ โอ้ไม้แดงก็สูงเติบอยู่ อืม โอ้ ไป เขาจะเหยียบไปก่อนแล้วเขาจังจะกลับมาไถอีกรอบนะ ซ่าสังเกตเบิ่งนี่ อันนี้ก็หลุมพ่อ ของคุณแม่นี่ นี่ ตัวนี้ก็เป็นไม้แดงพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิย่างหาไม้พะยูงที่ปลูกหลังจากไม้แดง รถไถ แห้งแล้งจริงๆ ไม้สักกำลังแตก เนาะ ดินนี้มันเป็นดินหินอยู่เด้พี่น้อง อืม ก้อนบักใหญ่มันหินก็ได้ แต่ว่าไม้แดงมันจะมัก มักดินหิน ดินที่ว่า นี่ก้อนหิน ดิน ดิน ดินที่ไม้แดงเขามัก โอ้โห อืม ไถแล้วก็แนมเห็น ดินนะบ่เป็นตาปลูกไม้ขึ้นเนาะ นั่น หิน หืม รถเหยียบเอาแต่เดี๋ยวลูก รถสิเหยียบเอาแต่เดียวหั่น โอ้ยหมา ลอยไถไป แต่ว่าไถมันก็บ่ได้ ลงไปเลิกหรอกพี่น้อง เพราะว่าดินมันแห้งเนาะ ดินมันเป็น เป็น ดินปนหินเนาะ ไถไปตามร่องนี่ติละพี่น้องค่ะ อ่านี่ ต้นไม้ที่ปลูก สี่ปี สามปี โอ้ว่าแม่นต้นไม้ที่ปลูกสองปีค่ะพี่น้องสองปี จำผิดจำผิดพี่น้องหลุมพ่อ ไม่หลุมพ่อ นี่ย่างตามร่องรถไถไป ไถเพื่อปรับหนาดินพี่น้องค่ะ นี่คือพืชคุ้มเนาะพี่น้อง มันจะคล้ายๆถั่ว นี่เขาเรียกพืชคุ้ม มีขายได้มิดนี่บาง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 สวนบ่มี อ่าบ่มีพืชคุ้มเขาก็จะไปซื้อมิดมันมาหว่านพี่น้อง หว่านเพื่อให้มันคุ้มดินนะ อืม เดี๋ยวสิย่างหาไม้พะยูงที่ปลูกหลังจากไม้แดง รถไถ โอ้ยรถไถบนขั้นหน่อยๆเด้อนี่ เดี๋ยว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 เหยียบครับ อัน มื้อนี้นะพี่น้องคะ ให้รถไถมาไถ อันนี้คือแปลงที่บ่ทันได้ไถ ลักษณะและสภาพ ของแปลง ไม้ ที่ว่าปลูก สารพัด พันธุ์ไม้นะพี่น้อง นี่อันย่างไปสิมันหลุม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 อยู่พี่น้องนี่ อันพืชคุ้มเนาะมันจะแห้งไปแน่แล้วล่ะพี่น้อง อย่างนี้คุณแม่ปลูกต้นไม้ไว้นี่นี่ต้นไม้ต้นนี้ เขาเรียกว่าหลุมพอนี่ แต่ว่า เถาวัลย์คุ้มมันอยู่พี่น้องพื้นฟูนะพี่น้องค่ะ เพราะมันเป็นหิน นี่เป็นแปลงทดลองเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าการปลูกยางนะพี่น้องค่ะ การปลูกยางเนี่ยปลูกตรงนี้เขาเอิ้นว่า อัน ห่างเนาะพี่น้องเนาะห่างห่างกันสามเมตร นี่เม็ดนี่ต้นนี่ แล้วก็มาต้นนี่พี่น้องค่ะ สามเมตร ตัวนี้เขาเอิ้นว่ากว้างเนาะพี่น้องเนาะกว้างเจ็ดเมตรพี่น้องค่ะ ร่องนี่เจ็ดเมตร แต่ระวัง ร่องกลางมันนี่คุณแม่ปลูกไม้ ไม้แดงสี่เมตรพี่น้อง นี่ ปลูกตาม ไปตามตามความความห่างมันนี่นะพี่น้องห่าง ห่างห่างระวัง ซับระวังนี่นะพี่น้อง สี่เมตร เพราะว่าตรงนี้นี่นี่ อันนี้ต้นต้นต้นไม้แดงแม่นบ่พี่น้องนี่ไม้แดง นั่นกับต้นยางพี่น้อง แน่เห็นตรงนั้นต้นยางอันนี้ต้นยาง ก็หมายถึงว่าสามเมตรอันนี้ก็ปลูกไม้แดงอีกต้นหนึ่งมองนี่ มันเถิบออกมา มันเลยเลย ต้นยางต้นนั่น กับต้นนี้ มันเลยระหว่างสองต้นนี้ เที่ยงกันนะพี่น้อง เอิ่นว่าสี่เมตรเนาะ ปลูกสารพัดพันธุ์ ให้รถมาไถ อ่ะ อืม อืม ย่างไปเบิ่งมองที่ไถ ไถแล้วว่าจังได ตัดเครือเถาวัลย์นี่นะ นี่ มันก็บ่ได้ขาดดอกพี่น้องค่ะเพียงแต่ว่า เวลาฝนตกลงมา ดินที่เฮาไถนี่มันสิอมน้ำได้ดีกว่า มันก็จะได้เฮ็ดให้ ดินเฮาปรับสภาพได้ เพราะว่าการไถ เพื่อปรับสภาพดินเนาะ อืม ทำไมไถได้แค่นี้
หญ้ามันหนาไง
หญ้ามันหนาใช่ไหม
เออได้แค่นี้แล้ว
เออได้แค่นี้เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่
ฮะ
ไม่เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
หกสิบห้าสูงอายุแล้ว
ได้เงินเดือนแล้วเลย
หนู
เอ๊ะ
สวสว
สวแล้ว
เงินเดือนหก หกร้อยบาทต่อเดือน
ป้าติโตพอกินไหม
โอ้ยบอกกินที่ไหน
แต่ทำไมไม่แบ่งให้มั่ง
ค่าน้ำมันยังไม่พอเลย
<laughs> ได้ลงมือไถไถออกมามันก็สิตั้งสี่ละพี่น้องนี่ มันบ่ได้ว่าไถแบบว่า ลงไปเลิกดอกเนาะเพียงแต่ว่าให้มันปรับดินนิดเดียวเอง ยังรถไถก็ได้ งามเลยได้ต้นนี้ กี่ปีแล้วลุงพ่อ
สามปีแล้ว
อันนี้สามปีพี่น้อง คุณแม่จำผิดดิว่ามันว่ามัน สี่ปีสามปีว่าสั้น นี่สามปียางสี่ปีแม่นบ่ ฮะ อ่ายางสี่ปีพี่น้อง ยางสี่ปีไอ้ตัวนี้สามปี อืม หลุมพ่อมันจะใหญ่อ่ะอยู่ มาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้คุณแม่ลูกสีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะในเวลาเวลากะชิผ้าเมื่อเลยพี่น้องรถไถก็ยังไถอยู่ปล่อยให้เขาไถไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว คุณพ่ออยู่เนาะพี่น้องคุณพ่อดูอยู่ดูงานเปลี่ยนกันพี่น้องเปลี่ยนกัน คุณพ่อนั่ง เตรียมตัวคือกันนะเตรียมตัวสิลงงานพี่น้อง นั่นทำอะไร
เปียกอีกตัวนึง เปลี่ยนเสื้อ
โอเคโอเค
เสื้อเปียกอีกตัวนึงแล้ว
โอ้ยหมาก็ดีแมวก็ได้ ไปเปลี่ยนเสื้อละตัวหนึ่งว่าสั้นพี่น้องไปเมื่อทั้งผลละพี่น้องไปขอบคุณหลายๆ